มาครับ มันน่ากินมากเลยดูสิ โอ้โห มีผักด้วย มันน่ากิน เราจะทำแต่คลิปกินมาม่าอย่างเดียว สลับมาม่ากันไป แบบไหนอร่อย ดูสิ สำหรับ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ ชอบวิธีการกินมาม่าลวกผักใส่แบบนี้ก็สามารถกดไลค์กดติด กดแชร์หรือกดติดตามยิ่งดีนะครับ อืม ถ้าไม่มีผักก็คงไม่อร่อย มาม่าอย่างว่านะ ต้องมีผักด้วย เวลากิน บางคนอาจจะไม่ชอบกินผัก แต่เราเป็นคนที่ชอบกินผัก ดูสิ อายา